ผมเริ่มก่อน
เห็นไหมเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยน
จั่ว จั่วสองครับ
เปลี่ยนหนึ่งนะ
ครับผม
เอาเลยเลยเลย
จ่าย สี่ ลง จ่ายสี่ลงอีไซเคิลครับทำอะไรไหมครับ
เอาเลย ตามสบาย
ล้มโต๊ะครับ
โอเคครับ
จบเธอเลยครับ
ก็เดินจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ มันยังขึ้นมา อ่ะลงรถถังครับ
ลงรถถังผมใช้อุบัติเหตุครับ
อ๋อ ชายขัดได้ไหม
ได้ครับ
แล้วก็ตีเลย
โอเคครับ
อ่านเลยครับหน่วยสาม
อาอ๋อโอเคครับจบเธอนะครับ
จบแล้วจบแล้ว
ตัวหนึ่งครับผม ใช้พรครับทำขัดไหมครับ
เอาเลย
ผมเอาเป็น ล้มโต๊ะกับอีรีไซเคิล
โอเคครับ
ล้มโต๊ะครับทำอะไรเอ้ยล้มโต๊ะไม่ได้
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
จบเธอครับ จบเธอครับจบเธอ
ก็เดินจั่วครับ
ครับผมเอาเลย
หนึ่งเจ้มลงเจ๊หมวย
ครับเอาเลย
หนึ่งบ้าน
ไปเจ้ากล้าดีไงครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองครับ
โอเคครับ
หนึ่งบ้าน
โอเคครับสักครู่นะครับ หนึ่งบ้าน
สองบ้านครับ
ไม่เห็นไอ้ที่มันแดงๆไหม
โหลได้ยินไหม
สักครู่นะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ขอสักครู่นะครับ
โอเค
หัวหน้าครับ หัวหน้า
ว่าได้ยินอยู่
หัวหน้าเห็นไอ้สีแดงๆไหม
ฮะ
หัวหน้าเห็นไอ้สีแดงๆไหมตรงฝั่งขวาสุด
เออ เออ
เอ่อ
รามก่อนใช่ไหม
ใช่ครับกด reset
เซ็ตเลยใช่ไหมแล้วก็กดเริ่มใหม่เหรอ
ครับผม แล้วก็กดตัวเพใช่พี่001เอะ
โอเค
มันคาอยู่ที่ไหนอะพี่ ดูดน้ำด่างหรือ
น้ำด่างเอ้ยน่าจะกดแล้วมั้ง เก็บด่างเก็บด่าง
อ๋อ อ๋อตอนนี้ถึงด่างอยู่ใช่ไหมพี่
เออ
ก็กดซิมให้หลอกว่าเหมือนมันดูดน้ำอะพี่
ซิมอุณหภูมิมาเหรอ
เออพี่ไอซิมตัวจุดเขียวอะจุดเดินน้ำอะครับ จุดที่มันเดิน
อ๋อ
พอ
เออซิมอยู่
โอเคพี่โอเคแล้วก็
อยู่ แล้วกดสตาร์ทเลยเนาะ
ใช่พี่กดสตาร์ทเลย แล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอะพี่ให้มันดูดหมดแล้วก็กดกลับเหมือนเดิมพี่ให้ระบบมัน run ต่อ
โอเคโอเคได้
โอเคครับพี่ ครับขอบคุณครับพี่
ครับครับผม
อ่ะมาต่อขอโทษทีครับที่เสียเวลา อ่ะสองบ้านนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
อ่านเลย
จั่วหนึ่งครับจั่วจากไลท์อีกหนึ่ง ผม จ่ายสามครับลง HR ผู้รู้ความจริง เปิดสองครับ
เอาเลย มีอะไรบ้าง
มีแมงปอแจ็คอะหมอมาแล้วครับเอาหมอมาแล้วขึ้น แมงปอแจ็คไว้บน ล้มโต๊ะครับขัดไหมครับ
เอาเลยครับมือใบเดียว
โอเคครับล้มเลย มือไม่ดีเลยที่หมวยถ้าตีไปพลังจะเหลือเท่าไหร่นะครับ
เหลือสองครับ
จะเหลือสอง แปะโรงพยาบาลครับ
อุ้ยใช้ได้ โอเค
มีค่าเท่าเดิม HR ตีเจ๊หมวยครับ
แรกนะ
หมอมาแล้วครับ
อ่าหมอมาแล้ว ใช่ครับ
จบเลยครับ
ก็เทิร์นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ จ่ายสองเจม
ครับผม
งี่เง่างงี่เง่างงแงทำอะไรไหม
ไม่ครับ
เป็นไหว้ครับ จั่วการ์ดสองใบ
ครับผม โอเคครับ
อืม มือเท่านั้นเช็คหลุมแป๊บนึงนะ
ครับผม
มือสามใบ ลงพันธการครับ
เอาเลยครับ
แล้วก็ ศูนย์ศูนย์เอ้ยพันธการตีครับ
ครับผม
ศูนย์ศูนย์เข้าหนึ่งบ้านครับ
ครับเป็นโดมครับ
ผ่านเลย
ตัวหนึ่งครับแล้วก็ โดม เอาเป็น HR ครับ แล้วก็
โอเค
ใช้เลือกจนขัดไหมครับ
เอาเลย
เลือกจากไหนดีครับ
เป็นเด็กอะไรวะเนี่ย เอาเลยครับ
พี่หน่วงครับ
โอเค ไม่หน่วงโอเค
จ่ายสี่ลงพี่หน่วงครับทำอะไรไหมครับ
อุบัติเหตุครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองครับ
โอเคผมยานขึ้นก่อน จ่ายสี่ครับ HR เปิดสอง
มีอะไรบ้างพี่วัดโอเค วัดกับอะไรอ่ะ
อืมสักครู่ครับเช็คเช็คก่อนพี่วัดกับจ่ามะนาวครับ เอาพี่วัดขึ้นครับนี่ไปใต้กอง
อุ้ยเขาจะวัดกันไหมครับ
จบ จบเธอครับ
เดินจั่วการ์ดหนึ่งใบครับมือเท่าไหร่ครับ
มือไม่ดีเลยมีหนึ่งครับ
ใบเดียวพี่วัด แล้วอนาคิน ลงตัวเปิดครับลง
ครับผม
มีเปื้อนรังสีครับ
อือหือ
รายการตีครับ
เอาเลยครับจบเกมแล้ว
โอเค
ขอบคุณครับ
พี่
ซีโร่รันแรงจริง